ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ห้า ประเด็นร้อนหลังเกมอาร์เซน่อลบุกชนะคิโรนา สองต่อหนึ่ง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง อาร์เตต้าเฝ้ามองแมนซิตี้โดยการจบอันดับท็อป แปด อย่างมีประสิทธิภาพก่อนเริ่มการแข่งขันชัดเจนว่าการเลือกทีมของมิเกล อาร์เตต้าได้รับแรงบันดาลใจจากเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอมิเรตส์สเตเดียม วิลเลียม ซาลิบา เดแคลน ไรซ์ ไค ฮาแวร์ตซ์ กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ และเจเรียน ทิมเบอร์ ล้วนนั่งเป็นตัวสำรอง ดาบิด รายาเดินทางร่วมกับทีมไปสเปน แต่ผู้จัดการทีมประกาศว่าไม่ฟิตและไม่ได้ทำการคัดเลือกผู้ยืมตัวเก๋า เนโต้ได้รับการเปิดตัวแทนขึ้นอยู่กับความพร้อมของรายาคาดว่าทั้ง หก คนจะกลับมาในช่วงสุดสัปดาห์ เมื่ออาร์เซน่อลกำลังมองหาชัยชนะเพื่อรักษาความกดดันให้กับลิเวอร์พูลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และเก็บเก้าแต้มระหว่างพวกเขากับซิตี้ สอง การเปิดตัวฝันร้ายของเนโต เนโตย้ายมาร่วมทีมแบบยืมตัวจากบอร์นมัธเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเพื่อชดใช้การย้ายทีมของอารอนแรมสเดล และต้องรอจนถึงตอนนี้เพื่อประเดิมสนาม เนื่องจากติดคัพไทในคาราบาวครับ โดยวัย สามสิบห้า ปี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ วันนักเตะชาวบราซิลรายนี้ถือเป็นผู้เล่นอายุมากที่สุดในรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปีของอาร์เซน่อลนับตั้งแต่เน็ตลิดเดลวัย สามสิบหก ปีในปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า แต่มันไม่ใช่โอกาสที่เขาจะมองย้อนกลับไปด้วยความรัก เขามีช่วงเวลาที่ประมาทกับบอลเกือบจะตรงตั้งแต่เริ่มคิกออฟ และต่อมาก็มีช่วงเวลาแห่งความบ้าคลั่ง เมื่อเขาถูกจับได้ในดินแดนที่ไม่มีใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากประตู สามสิบ หลาขณะที่คิโรนาเป็นผู้นำเมื่อรายาต้องพลาดอาการบาดเจ็บในเกมนี้จึงไม่เป็นผลดีต่อเกมสำคัญสำคัญที่จะตามมา หากนั่นเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การป้องกันไว้ก่อน สาม อีธาน เอ็นวาเนลี่ไม่สะทกสะท้าน ผู้เล่นคนหนึ่งที่อยู่อีกฟากหนึ่งของเส้นทางอาชีพของเขาไม่สะทกสะท้านเลย และนั่นคืออีธาน เอ็นวาเนลี่ นักเตะวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้ สรุปความคิดโบราณที่ว่าถ้าคุณดีพอคุณก็แก่พอ และกำลังทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในการทำให้แน่ใจว่าการหายตัวไปของบูคาโย่ ซาก้านั้นรู้สึกลำบากมาก เอ็นวาเนลี่เป็นผู้เล่นที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและประตูแรกในแชมเปี้ยนลีกที่ยอดเยี่ยมของเขาก่อนครึ่งแรกไม่นานในการออกสตาร์ทครั้งแรกในการแข่งขันก็เป็นข้อพิสูจน์ถึงสิ่งนั้นจูดเบลลิงแฮมเป็นนักเตะอังกฤษคนเดียวที่ยิงประตูแชมเปี้ยนลีกได้ตั้งแต่อายุน้อยกว่าได้เพียง ยี่สิบห้า วัน สี่ ร้องหากองหน้า ตราบใดที่อีธาน เอ็นวาเนลี่ทำผลงานได้ดีในแดนหน้าและเลนโดทอสซาก็ทำผลงานได้ดี แต่อาร์เซน่อลยังขาดการปรากฏตัวในกรอบเขตโทษเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากคุณภาพที่เหนือกว่าของพวกเขา ทรอสซาร์ไม่ใช่หมายเลขเก้าโดยธรรมชาติและไค ฮาแวร์ตซ์ก็ไม่ใช่ตัวจริงตามปกติด้วย กาเบรียล เชซุสได้สร้างความประทับใจที่ดีให้กับกองหน้าตัวเป้าในบางครั้ง แต่นักเตะชาวบราซิลรายนี้ยังไม่คงเส้นคงวา และตอนนี้ต้องพักยาวในอนาคตอันใกล้ด้วยอาการบาดเจ็บที่เข่าอย่างรุนแรง อาร์เซนอลต้องการกองหน้ามันคือชิ้นส่วนของปริศนาที่หายไปนานหลายปี มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ไม่นานว่าอาร์เซนอลได้รับการปฏิเสธด้วยข้อเสนอสำหรับโอลิวัตกินส์กองหน้าของแอสตันวิลล่าคงต้องใช้เวลามากในการส่งตัวนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ก่อนถึงเส้นตายการโอนในวันจันทร์ ในขณะที่เป้าหมายอื่นๆที่มีข่าวลืออย่างดูซานวลาโฮวิชหรือเบนจามินเซสโกอาจจะบรรลุได้มากกว่านี้มากในช่วงฤดูร้อน ในยุคของ พี เอส อาร์ อาร์เซนอลไม่สามารถตื่นตระหนกในการซื้อและทำผิดได้ แต่รู้สึกราวกับว่าพวกเขาจะไม่มีวันบรรลุศักยภาพสูงสุดของตนเองได้ จนกว่าทีมจะเสร็จสมบูรณ์ โดยมีผู้ทำประตูที่เหมาะสมในแดนหน้า ห้า การต่อสู้ดิ้นรนของสเตอร์ลิงยังดำเนินต่อไป การหมุนเวียนในอันดับของอาร์เซนอลทำให้ราฮิมสเตอร์ลิงออกสตาร์ทได้ยาก ปีกวัย สามสิบ ปีเพิ่งทำประตูได้ในฤดูกาลนี้กับโบตันวันเดอเรอร์ในคาราบาวคัพเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา เป็นเวลา ห้า ปีแล้วนับตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ประตูของเขากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ และดูเหมือนว่านักเตะรายนี้จะยิ่งห่างออกไปเรื่อยๆ แม้จะชนะจุดโทษในช่วงท้ายเกม โดยตัวเขาเองไม่สามารถเปลี่ยนใจได้ แต่สเตอร์ลิงก็ยังมีประสิทธิภาพน้อยที่สุดในกลุ่มตัวรุกของอาร์เซนอลในเกมนี้ และได้รับคำเตือนให้จำลองสถานการณ์ แม้ว่าจะใช้วิธีรุนแรงก็ตาม เพื่อถูเกลือเข้าไปในบาดแผลนั้นมากขึ้น การรอคอยที่จะกลายเป็นผู้เล่นคนแรกที่ทำประตูให้สามสโมสรในอังกฤษในแชมเปี้ยนลีกดำเนินต่อไป อาร์เตต้าชมเอ็นวาเนลลี่เล่นด้วยความมั่นใจ อีธาน เอ็นวาเนลลี่แนวรุกวัย สิบเจ็ด ปีเล่นด้วยความมั่นใจและจบสกอร์อย่างเฉียบคม จนได้รับคำชมจากนายใหญ่ทีมปืนโต มิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลกล่าวชื่นชมอีธาน เอ็นวาเนลลี่ว่าเล่นด้วยความดุดันและมั่นใจ หลังแนวรุกวัย สิบเจ็ด ปีทำประตูให้ทีมปืนโตแซงนำ สองต่อหนึ่ง ช่วงท้ายครึ่งแรก ก่อนทีมดังจากกรุงลอนดอนจะบุกคว้าชัยเหนือจีโรนาด้วยสกอร์ดังกล่าว บนเวทีแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา นั่นคือสิ่งที่เราชอบเกี่ยวกับเขา คุณรู้ไหมว่าเขาเต็มใจที่จะริเริ่มทำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้น เขามีความดุดันมากเมื่อเขาได้บอลและมั่นใจมาก เพราะเขาไม่ทำแบบนั้น ก่อนหน้านั้นเขาทำอย่างอื่นที่คล้ายกันมาก เขาเลือกถูก เขาลุยเลย เขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการจบสกอร์จากทุกมุม และมันเป็นประตูที่สำคัญมาก อาร์เตต้ากล่าว เมื่อถูกถามถึงความสามารถของเอ็นวาเนลลี่ในฐานะกองหน้า นายใหญ่ทีมปืนโตกล่าวว่า ใช่มันเป็นธรรมชาติมากสำหรับเขาคุณเห็นได้จากวิธีที่เขาสัมผัสบอล วิธีที่เขาไปกับบอล เขาเลือกคนอย่างไร แล้วเทคนิคที่เขามีตอนที่เขาเคลื่อนที่ ซึ่งดีมาก เพราะเขาจบสกอร์ได้อย่างแม่นยำ ดังนั้นใช่เรามักจะอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น และผมคิดว่าผลลัพธ์จะออกมาดี เมื่อถูกถามถึงสถานการณ์ของดาบิดรายาที่ไม่ได้ลงสนาม อาร์เตต้าตอบว่าเขาเล่นไม่ได้แน่นอน และเขาบาดเจ็บ และนั่นคือทั้งหมด เราจะรอดูกันว่ามันจะดีขึ้นอย่างไร ต่อด้วยการพูดถึงเนโต้ที่ลงเฝ้าเสาแทนรายาในเกมล่าสุดว่าใช่นั่นคือเหตุผลที่เขาอยู่ที่นี่เพื่อทำหน้าที่นั้นและเขาทำมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีในอาชีพของเขาก่อนอื่นเลยผมมีความสุขมากที่เขาลงเล่นมันเกือบ เจ็ด หรือ แปด เดือนแล้วตั้งแต่เขาลงเล่นเกมอย่างเป็นทางการครั้งสุดท้ายและมันไม่ใช่เรื่องง่ายดังนั้นผมจึงมีความสุขมากที่เขาได้ลงเล่นและเราชนะอีกครั้ง เอ็นวานเนลี่ยกเป็นค่ำคืนแห่งความฝันอีธาน เอ็นวานเนลี่ลงประเดิมเกมแชมเปี้ยนลีกด้วยการทำประตูนำอาร์เซนอลบุกคว้าชัยชนะเหนือจีโรนาพร้อมคว้าถ้วยรางวัล Man of the Match ด้วย อีธาน เอ็นวานเนลี่แนวรุกวัย สิบเจ็ด ปีของอาร์เซนอลยกให้เป็นค่ำคืนแห่งความฝันของเขาจากการได้ยืนอยู่ในทีมของเขาและฟังทีมแชมเปี้ยนลีกอันโด่งดังที่เคยดูแต่ในทีวีก่อนหน้านี้และปิดท้ายด้วยการทำประตูสุดสวยนำต้นสกัดบุกชนะจิโรนา สองต่อหนึ่ง เมื่อวันพุธที่ผ่านมา มันเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่สูงที่สุดอย่างแน่นอนเพราะมันคือแชมเปี้ยนลีกมันเป็นสิ่งที่ผมรักและดูมาตั้งแต่เด็กการได้มาที่นี่และคว้ารางวัล Man of the Match ในเกมเปิดตัวของผมมันเป็นความรู้สึกพิเศษผมมีความสุข การได้ฟังเพลงนั้นเหนือจริงมันคือช่วงเวลาที่ผมอยากอยู่มาตลอดชีวิตเสียงเพลงเป็นสิ่งพิเศษสำหรับผมมันยอดเยี่ยมมากมันบ้ามากชีวิตดำเนินไปอย่างรวดเร็วแต่ผมมีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่นี่คือที่ที่ผมต้องการมาตลอดดังนั้นผมจึงรู้สึกขอบคุณที่ได้อยู่ที่นี่ ผมคิดว่าทีมเล่นได้ดีมากเราเล่นกันจนถึงนาทีสุดท้ายและผมมีความสุขที่ได้มีส่วนช่วยด้วยประตูนี้มันเป็นเพียงสัญชาตญาณผมแค่มองเห็นช่องว่างผมแค่รู้สึกว่าผู้รักษาประตูคงไม่คาดหวังว่าจะยิงประตูดังนั้นผมจึงยิงมันและเป็นประตู การผ่านเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกนั้นยากลำบากดังนั้นผมจึงภูมิใจในทีมแน่นอนว่าคุณคงอยากจบอันดับหนึ่งแต่ผมคิดว่าอันดับสามนั้นก็ดีมาก รอบน็อกเอาท์ตายอาร์เซนอลตกเป็นข่าวว่ากำลังจะพิจารณาความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญาคว้าตัวมาติสแตลกองหน้าบาเยิร์นมิวนิกในสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขายเดือนมกราคมตามรายงานจาก The Independent ดาวเตะวัย สิบเก้า ปีซึ่งเป็นที่สนใจของเชลซีเช่นกันต้องการออกจากถิ่นอาริอันส์อารีนาในตลาดรอบนี้เลยหลังไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากเท่าที่ควรโดยรายงานระบุว่าเขาเปิดใจอย่างมากที่จะย้ายมายังทีมปืนใหญ่ อาร์เซนอลกำลังมองหาการเสริมเกมรุกในตลาดนักเตะเดือนมกราคมแต่ข้อตกลงสำหรับแตวอาจขึ้นอยู่กับว่าบาเยิร์นยินดีเปิดรับข้อเสนอยืมตัวพร้อมเงื่อนไขซื้อขาดมากกว่าจะเป็นการยืมตัวแบบไม่พ่วงออปชั่นหรือไม่แตวเป็นกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด โดยย้ายจากแรนมายังเสือใต้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เขาสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองหน้าและปีกโดยทำไป สิบหก ประตูจากการลงสนาม แปดสิบสอง นัดทุกรายการให้กับยักษ์ใหญ่เยอรมันแม้ว่าส่วนใหญ่จะมาจากฐานะตัวสำรองก็ตาม อาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอสุดช็อกราคา หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวโอลิวัตกินส์ก่อนตลาดปิดในสัปดาห์หน้าแต่แอสตันวิลล่าจัดการปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มิเกล อาร์เตต้ากุนซือปืนใหญ่ชื่นชอบในตัวกองหน้าทีมชาติอังกฤษมานานแล้ว และล่าสุดสโมสรก็ได้ทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ เพื่อคว้าตัวดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปี รายงานจากฟาบริโซ โรมาโนเปิดเผยว่าวิลล่าได้ทำการบอกปัดข้อเสนอราคา หกสิบ ล้านปอนด์ โดยที่พวกเขาไม่แฮปปี้มากกับช่วงเวลาที่อาร์เซนอลยื่นข้อเสนอเข้ามา ก่อนเกมแชมเปี้ยนลีกนัดสำคัญของสโมสร กระนั้นก็ตามมีการคาดว่าอาจมีข้อเสนอที่ดีขึ้นเข้ามาอีก วัตกินยังคงเหลือสัญญา สาม ปีในถิ่นวิลล่าพาร์ค และเป็นผู้เล่นคนสำคัญในทีมของอูไนเอเมรี อย่างไรก็ตามการย้ายไปยังอาร์เซนอลอาจดึงดูดใจวัตกินซึ่งยอมรับว่าเขาเติบโตมาในฐานะแฟนบอลปืนใหญ่ ในขณะที่ยังเล่นให้กับเบรนท์ฟอร์ดกองหน้ารายนี้เคยกล่าวไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบ ว่านั่นคือความฝันที่จะได้เล่นให้กับอาร์เซนอลสักวันหนึ่ง แต่คุณรู้ไหมว่ามันเป็นความฝันที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ อย่างไรก็ตามผู้บริหารในถิ่นเอมิเรตส์มองว่ากองหน้ารายนี้คือคนที่พวกเขาเชื่อว่าจะสามารถจุดประกายความท้าทายในการลุ้นแชมป์ได้ ขณะที่พวกเขาต้องต่อสู้กับลิเวอร์พูลบนตารางพรีเมียร์ลีก วัตกินทำไป สิบ ประตูจาก สามสิบเอ็ด นัดที่ลงเล่นให้วิลล่าในฤดูกาลนี้ โดยหนึ่งในนั้นมาจากเกมที่เสมออาร์เซนอล สองต่อสอง ที่เอมิเรตส์สเตเดียม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ